สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปลี่ยนหัวเทียนรถยนต์นะครับ คือรถของผมเนี่ยวิ่งความเร็ว 60 ถึง 8 ถึง 80 มีอาการกระตุกนะครับทุกคนก็คือไฟจ่ายเข้าไปที่ลูกสูบไม่ต่อเนื่องนะครับ ผมก็เลยต้องมาเช็คที่หัวเทียนนะครับ ว่าหัวเทียนนั้นยังเหลือเยอะไหมดำไหมมีเขม่าไหมนะครับ ถ้าเปลี่ยนหัวเทียนแล้วยังไม่หายนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนคอยล์จุดระเบิดนะครับ อันนี้ผมก็มาหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรไฟวิ่งเสถียรหรือเปล่าทำไมรถถึงกระตุกนะครับ ถ้ารถเพื่อนๆมีอาการแบบนี้ให้เช็คไปที่หัวเทียนก่อนเลยนะครับ ถ้าจัดการที่หัวเทียนแล้วยังไม่หายเราก็ต้องมาดูที่คอยล์จุดระเบิดเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ทุกคนอันนี้ก็เป็นแค่การแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับของรถยนต์นะครับ ที่เราสามารถทำเองได้ง่าย ๆที่บ้านนะครับ